ค่ะท่านผู้ชม หม้อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่เราได้เห็นที่เป็นเสมาต่างๆ เหล่านี้นะคะ เราได้เห็นเสมาเห็นไหมค่ะ เป็นใบเสมาต่างๆเลยนะคะ สิ่งเหล่านี้เองเราไม่ทราบว่าลักษณะที่นี้เกิดขึ้นมาได้อย่างไร แล้วก็ย่อมาจากอะไร แต่รูปแบบที่เราได้เห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะก็คือใบเสมาชิ้นนี้นะคะที่ได้มาจาก ที่ได้มาจากบ้านพัฒนาตำบลพัฒนาอำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร มีอายุ one thousand one thousand two hundred years old นะคะ อันนี้จะเป็นหม้อน้ำนะคะ แล้วก็ลักษณะจะเป็นดอกบัวที่บานออกมา แล้วก็จะเป็นกรวยขึ้นข้างบนนะ อาจารย์จะมีความเชื่อในเรื่องของหม้อน้ำศักดิ์สิทธิ์ หม้อน้ำศักดิ์สิทธิ์นี้ถือว่าเป็นหม้อน้ำที่ประกอบในพิธีกรรม และก็ในเขตแดนนั้นจะกลายเป็นสถานที่ที่มีความศักดิ์สิทธิ์และอุดมสมบูรณ์หรือหม้อน้ำอมฤตนั่นเองนะคะ อันนี้เป็นคติความเชื่อส่วนตัวของอาจารย์นะคะ แต่ทีนี้พอเวลามาประกอบสร้างในใบเสมาเหล่านี้ทำให้เราได้รู้ว่ามีการปักหรือในศาสนสถานหรือในเขตโบราณสถานแห่งนั้นนั้น เป็นสถานที่ที่มีความศักดิ์สิทธิ์อุดมสมบูรณ์ และเป็นสถานที่แห่งอมตะธรรม ก็เปรียบประดุจดังว่าน้ำอมฤตที่อยู่ในหม้อน้ำศักดิ์สิทธิ์นั่นเองค่ะท่านผู้ชม ความรู้ดีๆจากอาจารย์ yasothara s สิริภาประภากรนะคะ